เพราะว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าเสมอครับ ความจริงใจที่มอบให้กับลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ซึ่งเรายึดถือปฏิบัติมาตลอด คอยดูแลลูกค้าให้อย่างดี ทั้งด้านก่อนการซื้อ แล้วก็หลังการขาย การจัดการขออนุมัติสินเชื่อ ผ่อนยังไง ดาวยังไง แล้วก็ใช้เงินประหยัดที่สุด แล้วเราดูแลรถให้อย่างดี คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ ซื้อกับ Best Auto Sales กลุ่ม Best Auto Sales เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ เอ็ม จี ซึ่งมี เก้า สาขาใน สาม จังหวัดกรุงเทพ ชลบุรี และเชียงใหม่ครับ ทีมที่ปรึกษาการขายของพวกเรา เราได้รับการอบรมอย่างดี ตามขั้นตอนของบริษัทที่เรียกตัวเข้าไปอบรม เพราะฉะนั้นในเรื่องผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยพวกเราชำนาญมากครับ แม่นมากครับ ไว้ใจได้ครับ ให้บริการครบวงจรจริงๆนะครับ ตั้งแต่เตรียมสต็อกรถไว้ให้ สีรุ่นเตรียมมาให้เรียบร้อยเลย เรื่องบริการหลังการขายอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุดของเรานะครับ ก็คืออู่เคลมสี เรามีอู่เคลมที่แบบได้มาตรฐานโลกเลยครับเพราะเรามีของดีมีตู้อบ มีทีมช่างบริการอย่างดี สำหรับเรื่องมาตรการดูแลความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับ เราจัดระบบอย่างดีนะครับ อุโมงค์ฆ่าเชื้อที่เราเตรียมไว้ให้ลูกค้าอย่างดีแล้ว แล้วก็พวกเราก็จะเข้ากันตั้งแต่เช้ารอบหนึ่งบ่ายรอบหนึ่งเย็นรอบหนึ่งปลอดภัยได้ครับ รวมถึงรถที่มารับบริการด้วย เราจะพ่นฉีดฆ่าโควิดให้ก่อนส่งมอบทุกคันครับ นี่คือบริการจากใจของเราครับ สนใจทดลองขับและมาสัมผัสจับจองได้นะครับ รถยนต์ เอ็ม จี รถนวัตกรรมใหม่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ของเรานะครับ คิดถึง เอ็ม จี ต้องที่ Best Auto Sales ขอบคุณมากครับ
ฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเห็นหมีไหมด้วยนะครับ